สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง UNSEEN Live พามาชมในโหมด cloudy tiny cloudy นะคะ คือ เมฆน้อยนะคะ เต็มฟ้าไปหมดเลย แล้วก็ฟ้าสวยงามมาก วันนี้ฟ้าสีสันในโทนส้มนะคะ ไม่รู้แดงจากไหนพอมาถึงบ้านเราเป็นโทนสีนี้นะคะ กระจายทั่วท้องฟ้าไปหมดเลยนะคะ เราไม่รู้ว่าเกิดการสะท้อนแสงอะไรเกิดขึ้น ฟ้าสวยงามใช่ไหมคะ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ในแต่ละวันท้องฟ้าและเมฆจะมาในสีสันที่ต่างกัน แล้วเดี๋ยวนี้เราจะใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น ธรรมชาติจะบ่งบอกกับเราว่า แต่ละวัน มาในโทนสีมาในรูปแบบบางทีก็มาในรูปสัตว์ บางทีก็มาในรูปสัตว์แปลกๆ แล้วแต่นะคะ ต้องสังเกตต้องอยู่กับธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติให้ชีวิต ธรรมชาติให้ความจริง ธรรมชาติให้ความสงบ สวัสดีค่ะ